คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้นไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับEP พิเศษนะครับ รอบนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับการถอดสไลด์ของ Retay Extreme นะครับ แล้วก็การแก้ปัญหาเกี่ยวกับไกแข็งนะครับของ Retay Extreme นะครับอ่ะอยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ Retay Extreme นะครับก็จะเป็น ตัวของ Retay นะครับตัวรุ่นนี้นะครับจะมีปัญหาบ่อยเรื่อง ไกแข็งนะครับ พวกไกแข็งพวกอะไรทั้งหลายแหล่นะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการถอดสไลด์เดี๋ยววันนี้ผมจะมาถอนด้วยนะครับนะ ส่วนตัวนี้นะครับมีข้อพิเศษเลยนะครับ ตรงเรื่อง safe ของเขานะครับนะ safe ของเขาค่อนข้างที่จะ พิเศษกว่าตัวอื่นนั่นเองนะครับ มันจะต้องปรับจากด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะ <laughs> มันไม่ได้ปรับจากด้านหน้านั่นเองนะครับ มันปรับจากด้านหลังนะครับนะ นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีเทคนิคการแก้ไกแล้วก็การ ถอดสไลด์นั่นเองนะครับ วันนี้นะครับ เป็นอีก EP หนึ่งที่ผมจะนำเสนอนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนนะครับได้รู้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Retay Extreme ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสีเงินด้านนะครับ จริงๆแล้วมี 3 สีนะ จะมีดำล้วนนะครับ แล้วก็เงินเงาแล้วก็เงินด้านนะครับ ระบบของเขาเนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นระบบ Double Action นะครับ ตอนนี้ผมได้แก้ไขเรื่องระบบไกแข็งไปแล้วนะครับ โดยการใช้ WD40 นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะฉีดส่วนไหนบ้างนะครับ เพื่อจะแก้ไกแข็งนะครับ ตอนนี้ก็เรื่อยๆแล้วนะครับ นะแล้วก็วิธีการถอดสไลด์ง่ายมากนะครับ ตัวนี้นะครับนะง่ายมากนะครับ อย่างที่บอกนะตัวนี้จะมี 3 สีนะครับ มีดำมีเงินด้าน แล้วก็มีเงินเงานะครับ3สีนี้นะครับนะจะเป็นคู่แฝดกับตัว Retay X1 นะครับ X1 จะเหมือนกันเลยนะครับ แต่ต่างแค่ว่า Extreme กับ X1 นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีข้อแตกต่างบนสไลด์นิดหน่อยแค่นั้นนะครับอ่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับ เรื่องระบบตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ระบบเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับ ก็คือ safe นะครับ จะขึ้นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นลำนะครับ หรือว่าขึ้นลำไปแล้วนะครับ สมมติผมใช้ double single นะ ขึ้นลำไปแล้วก็ลั่นไม่ได้นะครับ ระบบ safe ค่อนข้างที่จะดีนะครับ แต่เสียอย่างเดียวคือมันปรับจากด้านหลังนะครับ ต้องเข้าใจนะครับ บางคนไม่เป็นนะครับ ปรับจากด้านหน้านะครับ อันตรายนะไปงัดนะครับอ่ะปรับจากด้านหลังนะครับ ระบบ double action นะครับ double single ได้นะครับง้างนกยิงได้เลยนะครับ เหมือน Beretta นะครับ ถ้าใครเคยเล่น Beretta 92 FS นะครับ จะรู้ เดี๋ยวเรามาว่ากันด้วยเรื่องการถอดเลยแล้วกันนะครับนะถอดก่อนเนาะถอดก่อนถอดง่ายมากเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เช็คปืนนะครับ ถอดแมกกาซีน เช็ครังเพลิงไม่มีลูกนะครับนะไม่มีลูกแล้วขึ้นลำไปแล้วไม่เป็นไรนะครับ ปรับตรงนี้เลยนะครับ ปรับลงไปสุดเลยนะ ปรับลงไปสุดถึงแค่ตรงนี้นะ ให้มันดูตรงกลางนะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมา แค่นี้นะ คือไม่ต้องปรับไป เหมือนลัมโบ <laughs> ไม่ใช่นะครับนะ ปรับแค่นี้นะครับ เห็นไหมมันจะโบแล้ว ดึงอันนี้ขึ้นมาเลยนะครับ พอมันอยู่ตรงประมาณนี้ ดึงขึ้นมา พอดึงขึ้นมานะครับนะ เราก่อนอื่นดึงสไลด์แล้วก็ดกนะ ดึงสไลด์กระดกขึ้นนะครับ แล้วค่อยๆปล่อยนะครับ นะ ค่อยๆปล่อยนะ อันนี้ก็จะทำให้คุณลูกค้าของเจ้าของปืนด้วยนะ เพราะวันนี้เขาอยากจะเห็นด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ก็ถอดออกมา อันนี้คือ บูทล็อกคันตัวล็อกสไลด์นะครับ บูทแล้วก็บูทของไกหลอดด้วยนะครับ เวลาใส่ก็คืนตามเดิมนะครับ เนี่ย สังเกตเอารูเนี่ยออกด้านหน้านะครับ เอารูที่จะต้องใส่กับไกด์หลอดเนี่ยออกด้านหน้าประมาณนี้นะครับ เวลาใส่เข้าไปให้เงี่ยงด้านบนสามเหลี่ยมเนี่ยอยู่ด้านบนนะครับ ให้ตามกับร่องปืนเขานะครับเนี่ยร่องปืนเขาจะมนเห็นไหมสังเกตดูตัวจุดที่ใส่เห็นไหมเขาจะมนโค้งนะแล้วก็เอาตัวโค้งเนี่ยลงนะครับ เห็นไหม เนี่ยตามจุดตัวโค้งเนี่ยลงนะ ลงตามปืนเขาเลยตามแนวปืนเขานะครับ แล้วก็ตัวถ้าเราใส่ลำบากเนี่ยใช้ตัวนี้ช่วยนะครับนะเวลาเราใส่ลงไปเนี่ยทำไมมันยากจังพี่มันไม่ค่อยเข้าอันนี้เข้าเลยนะแต่บางคนไม่ค่อยเข้าผมก็จะแนะนำว่าให้เอาเนี้ย สอดลงไปแล้วเขี่ยหน่อยเขี่ยให้มันเข้ารูนะครับจะง่ายนะ แล้วก่อนใส่สไลด์เนี่ยอันนี้คือถอดแล้วนะจบแล้วนะตอนใส่สไลด์ก็ตามที่ผมใส่เลยเมื่อกี้นะก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ไกด์หลอดใส่เข้าไปนะครับ ใช้สปริงใส่ก่อนนะครับอย่าไปใส่ทีหลังนะเพราะว่าสไลด์มันจะไม่ลงนะครับสปริงใส่ก่อนนะครับ แล้วก็คืนกลับเหมือนเดิมนะครับ สไลด์นะครับ นี่นะครับกลับ ง่ายมากนะครับ แล้วตัวนี้ไม่ต้องเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องเยอะไม่ต้องอะไรมากมายเลยนะครับเขามีเงี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมครับ กดเลย นะครับ กดง่ายมากเลย ตัวนี้นะ เนี่ยเห็นไหมกดง่ายมากเลย แล้วก็ แค่นี้เอง นะครับ ระบบแค่นี้เองนะครับ แค่นี้เองจริงๆนะครับ เห็นไหม แค่นี้เองแล้วก็ระบบ safe นะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงไปลั่นไกได้ double action ได้นะครับ แล้วก็ขึ้น safe แบบไม่ได้ขึ้นลำซิโอเคนะครับ ก็คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์หลายๆคนนะครับสำหรับคนถอดง่ายมากๆนะครับ ง่ายมากของคุณจอห์นบีนะ อันนี้ต้องบอกตรงๆขออนุญาตใช้ปืนเพราะว่าลูกค้าอยากรู้ด้วยนะว่าจะถอดยังไงนะครับ ผมก็พยายามถ่ายให้ นะครับ แล้วก็ วิธีการแก้ไกแข็งนะครับ2จุดที่จะต้องฉีดนะครับ 1 จุดสปริงตรงช่วงนกนะครับเนี่ยรอยมันจะมีช่องของ แหนบของเขานะครับ มันจะเป็นสปริงแหนบเขาเรียกว่าแหนบคอยตีกลับตีขึ้นนะครับ จะเป็นวงกลมแล้วก็จะเป็นแหนบ2ทางนะครับ ฉีดลงไปอย่างนี้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับปืนเปิดไม่เป็นไรเราเช็ดได้แต่ข้างในขอให้เยอะไว้ก่อนอย่าปล่อยให้มันแห้ง ถ้าแห้งแล้วมันจะแข็งนะครับนะ มันก็เหมือนคนเรานะครับ เหมือนน้ำมันเครื่องอะประมาณนั้นนะครับ ถ้าเราปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งรถก็พังนะครับ ตามนี้นะ มันก็จะฝืดจะพังนะ แล้วก็ส่วนที่2นะครับเห็นรูตรงนี้ไหมรูตรงไกนะครับ ดูตรงช่วงไกนะฉีดเข้าไปเลยนะครับฉีดเข้าไปเลยจริงๆแล้วมันจะต้องมีอะไรหลอดนะถ้าไขหลอดมันจะต้องมีหลอดฉีดเข้าไปง่ายๆนะครับจะได้ไม่เปิดปืนฉีดเข้าไปอัดเข้าไปในนี้เลยนะครับฉีดเข้าไปในไกเลยนะครับ
เหรอ
แล้วมันแรกๆมันจะแข็งหน่อยแต่หลังๆมาดู จะนิ่มอย่างนี้เลยนะครับมันจะนิ่มแบบนิ่มเลยนะครับมันจะยิงแบบโอ้เพลินมือมากแต่ว่าระวังถลอกนะถ้ายิงบ่อยๆพองนะครับนะ <laughs> อย่าไปเล่นมันเยอะนะครับเดี๋ยวสะพานไกพังนะครับแล้วก็จบแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับเรื่องแม็กอย่างหนึ่งตัวนี้นะครับถ้าขึ้นลำหรือลูกหมดสไลด์ค้างอ่ะ magazine จะไม่ร่วงแต่ถ้าไม่ขึ้นลำอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะร่วงเลยผมเตือนนะหลายครั้งแล้วมันเป็นระบบของเขาบางคนไม่รู้พี่ทำไม magazine ปลดแล้วไม่ร่วงเลยนะครับจริงๆมันร่วงเลยนะครับแต่ลูกค้าจะต้อง เวลาลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยลูกค้าจะต้องถอดแม็กอ่ะมันไม่ค่อยร่วงนะแล้วก็ปรับลงไปก่อนแล้วก็ เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันค้างอยู่เงี้ยมันไม่ร่วงนะมันจะไม่ค่อยร่วงนะครับต้องบอกตรงแต่ว่าถ้ายิงไปแล้วนะครับแล้วก็ปลดมันถึงจะเด้งออกมาเลยนะครับตามนี้นะ เป็นระบบของเขานะครับนะก็เรียบร้อยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่ออย่างใดนะครับก็ ขอให้ลูกค้ากดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็สร้างมาเพื่อให้ลูกค้าดูวิธีการถอดสไลด์ของตัว Retay Extreme นะครับนะเดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนตัวอื่นๆบ้างนะครับเพราะว่ามัน หลายหลายกรณีแล้วที่ผมไม่ได้ลงไว้นะครับเพราะว่า อาจจะมีประเด็นบ้างนะครับว่าเรื่องระบบปืนเสียนะครับเพราะว่าไม่ได้สอนไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็ถือได้โอกาสนะก็เลยมาสอนแล้วกันเนาะนี่แล้วลูกค้าก็อยากรู้ด้วยนะครับว่าถอดสไลด์ยังไงนะครับโอเคก็ถ้ามีประโยชน์อะไรอย่าลืมนะครับกดติดตาม subscribe ให้ด้วยแต่ถ้าอยากเป็นลูกค้าของเรา ID Line ผมจะขึ้นไว้ให้นะครับนะตามนี้นะครับก็คลิปนี้ถ้าใครดูแล้วก็ขอบคุณมากนะครับที่ดูจนจบ <laughs> และอย่าลืมนะครับ ร้านเราโอนและจัดส่งเท่านั้นนะครับเดี๋ยวขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ